สวัสดีครับชาวราศีตุลยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาแนลดวงใบโบพยาวันนี้จะดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีตุลหรือชาวราศีตุลสามารถดูคําพยากรณ์นในคลิปนี้ได้เพื่อนําไปปรับใช้กับชั้ปนปัจจุบันของตัวคุณเองจะดวงให้กับชาวตุลลัคนาตุลในช่วงของครึ่งเดือนหลังของเดือนมีนาคม2065นี้เป็นในเรื่องของการเงินการงานโชคลาภนะครับเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร ก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด s u b สไครต์กดติดตามบรังใจกับช่องบูพยาด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ดีมาได้ที่ยูเซอร์บูพยา5 9เกนะครับเขียนไปกับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับถ้าเจอไพ่หลายแปลว่าไพ่แนะนําไม่ใช่ไพ่หลายนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยไพ่ใบแรกของคุณนะครับได้ไพ่เดท ต่อไปนะครับเป็นไพ่ซ o กออฟสอดนะไพ่ไหนถือเหรียญ8เหรียญนะครับ f o ร์ออับเด็กถือเหรียญ5 f ออฟสอ s เจ็ดดาบสไม้ไพ่ใบสุดท้ายนะครับวู้1ิเหรียญอิทธพลใต้สำหรับได้ไพ่เดวิลนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไลสรับเช้าตุ่นแล้วก็รักขนาดตุ่นนะครับรับแต่พลังงานด้านบวกเนาะอิทธิพลของไพ่นะครับบ่งบอกถึงสถานการณ์ตอนนี้ไพ่ที่ได้คือ s i ก o อฟ o r ดซิกออฟซอดเนี่ยเป็นไพ่ที่ตัวคุณเองนะครับจะค่อยๆเยียวยาค่อยๆฟื้นฟูค่อยๆที่จะเหมือนแบบ ทำความรู้จักในสิ่งต่างๆรอบตัวมากขึ้นเป็นการปล่อยวางเป็นการค่อยๆละทิ้งบางสิ่งบางอย่างที่มันรู้สึกเหมือนแบบไม่โอเคกับตัวเราเองนะล้วก็ค่อยปล่อยวางในเรื่องของภาวะอารมณ์ความรู้สึกให้มันเป็นไปนตามสิ่งที่ตัวเองปรารถนาเป็นในสิ่งที่ตัวเองนั้นต้องการมากขึ้นนะครับในส่นของไพ่ซิกออฟซอดมันแปลว่าคุณอาจจะค่อยๆกล้าที่จะ,ะเผชิญหน้ากับความจริงมากขึ้น มันอาจจะมีปัญหาในอดีตที่ผ่านมามันอาจจะมีการติดลบมันอาจจะมีแพนิคบางสิ่งบางอย่างที่ทําให้ตัวคุณรู้สึกกลัวรู้สึกไม่มั่นใจรู้สึกไม่กล้าที่จะะเผชิญหน้ากับความเป็นจริงแต่ให้ซิกออฟสอดมาแปลว่าคุณกําลังจะเยียวยาจิตใจแล้วสามารถที่จะกล้าเผชิญหน้ากับความเป็นจริงมากขึ้นอิทธิพลของซิกออฟสอดสังเกตดูว่าสองแม่ลูกนี้กอดกันแล้วลงเรือมีดาบปักอยู่ ดาบในที่นี้มันไม่ใช่ดาบจริงนะครับมันแปลว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งความเขาเรียกว่าอุปสรรคปัญหาแปลว่าแม่สองแม่ลูกเนี้ยลงเรือกับพร้อมกับปัญหาอุปสรรคแต่รู้ไหมครับว่าตามไพ่เนี้ยสองแม่ลูกเนี้ยกำลังจะขึ้นฝั่งมันแปลว่าเขากําลังจะหลุดพ้นกับปัญหาตรงนี้แล้วถ้าเขาขึ้นฝั่งได้ปัญหาอุปสรรคมันก็จะไปกับเรือดังนั้นเนี่ยแปลว่ากําลังจะ กล้าเผชิญหน้ากับความจริงแล้วดังนั้นเนี่ยชาวตุลลาคาะตุลถ้าคุณรู้สึกไม่มั่นใจคุณรู้สึกเหมือนอะไรที่มันยังไม่ชัดเจนไม่แน่ไม่นอนมีไพ่เซิร์ฟออฟสอดเนี่ยนะครับกับซิออฟสอดเนี่ยมันแปลว่าอะไรที่มันเป็นยังสิ่งค้างค้างในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกหรือเป็นความกลัวความนนอยความรู้สึกไม่ได้ดั่งใจการมีปัญหาในอดีตที่ผ่านมานะครับ ห้าดาบคือการมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานมีปัญหากับเจ้านายนะครับส่วนไพ่ four of c u p คือปัญหาในเรื่องของความหน่อยความรู้สึกบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะรู้สึกเหมือนแบบไม่โอเคถูกหักหลังถูกโกงนะครับบางคนอาจถูกหักหลังบางคนถูกโกงจากไพ่ devil นะบางคนเป็นคดีความบางคนมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานบางคนมีปัญหากับสุขภาพมีไพ่ d a t เกิดขึ้นหรือต้องปรับปรุงต้องซ่อมบ้านซ่อมรถต่าง อะไรแบบนี้มันทําให้มีค่าใช้จ่ายมันเลยทําให้สิ่งต่างๆมันดูไม่ชัดเจนส่วนออฟสอดคือความไม่ชัดเจนแล้วคุณก็กําลังนึกตกกังวลกับสิ่งเหล่านั้นอยู่ถูกไหมครับถ้าคุณรู้สึกว่าคุณกําลังกังวลอยู่ให้คุณนึกไว้เสมอเลยว่าคุณกําลังจะเข้าใกล้ฝั่งในสิ่งที่คุณนั้นกําลังจะจบสิ่งปัญหาตรงนี้ไปแล้ว ะอะไรที่มันรู้สึกเหมือนกับคุณเป็นเนกาทีฟอะรู้สึกเหมือนมีอารมณ์ความเปรียบเทียบมีความรู้สึกที่แบบไม่ได้ดั่งใจมีความรู้สึกน้อยมีความรู้สึกที่เหมือนกับทําอะไรแล้วมันมีแต่อุปสรรคมันมีแต่ปัญหามันมีแต่สิ่งที่เรารู้สึกเหมือนแบบไม่สามารถ move on ไปข้างหน้าได้อย่างเต็มประสิทธิภาพอยากจะบอกชาวตุลแล้วก็ลัคนาตุลว่าปล่อยวางนะครับรเผชิญหน้ากับความเป็นจริงแล้วคุณจะหลุดพ้นปัญหาต่างๆไป ไพ่เดทนี้เป็นไพ่ของการหลุดพ้นไพ่ของการเปลี่ยนแปลงไพ่ของการจบสิ้นเพื่อจะได้เริ่มต้นสิ่งดีๆนะครับกับในเรื่องของสิ่งที่คุณนั้นปรารถนาในชีวิตไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินหรือในเรื่องของสิ่งใดๆที่เกิดขึ้นคุณจะสามารถหลุดพ้นตรงนี้ได้จากไพ่เดทนะครับไพ่เดเนี่ขึ้นระมัดระวังนิดนึงกับการเดินทางแล้วก็ระมัดระวังกับในเรื่องของสุขภาพนิดนึงสำหรับชาว แล้วก็ลักนณะตุนนะครับในผลของการงานของชาวตุนนะครับได้ไพ่ทรีออฟวานการงานเนี่ยอาจจะมีการเติบโตมีการเปลี่ยนแปลงมีบางสิ่งบางอย่างที่อยากจะเพิ่มขยายนะครับกับในเรื่องของการทํางานเพิ่มเติมมากขึ้นหรือบางคนอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอยากโยกย้ายอยากจะจบนะครับ ที่เดิมแล้วไปเริ่มต้นที่ใหม่ก็ได้จากไพ่เดทเนาะเดทแปลว่าการสิ้นสุดแปลว่าการเปลี่ยนแปลงก็ได้เพราะคุณอาจจะมีปัญหามีความทุกข์ใจมีในเรื่องของการมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานไฟออฟสอดเกิดขึ้นหรือมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ ทำให้ตัวคุณค่อนข้างที่จะมีไมซ์เซตที่ติดลบมีไมซ์เซตที่แบบดูเหมือนไม่ค่อยโอเคเนาะส่วนออฟสอดเนี่ยแปลว่าคุณอาจจะรู้สึกเหมือนแบบมีปัญหามีบางสิ่งบางอย่างที่มีบางคนที่ทําอะไรไม่ชัดเจนกับเราหรือหวังผลประโยชน์กับเรามีไพ่เด v ิ l ด้วย3ใบเนี้ยมันเป็นไพ่ที่มันเป็นพลังงานในด้านลบที่มันจะทําให้ชาวตุลลักษณตุลน,นั้นจมนะครับอยู่ในเรื่องของความ ทุกใจตรงนี้ก็ได้รู้สึกเหมือนแบบมันไม่ใช่จังหวะของเรารู้สึกว่าตรงนี้มันไม่ใช่ที่ของเรารู้สึกว่าตรงนี้มันไม่ใช่อะไรที่มันเป็นของของเราเลยก็ได้เช่นกันมันทําให้ตัวคุณค่อนข้างทุกข์ใจซิออ s สอดเนี่ยแปลว่าคุณต้องปะเะชิดหน้ากับความเป็นจริงคุณต้องพยายามออกจากในเรื่องของอ,อะไรที่มันเป็นพื้นที่ของตัวเองที่มันเป็นเซฟโซนเกินไป ต้องกล้าเผชิญหน้ากับความเป็นจริงแล้วสิ้นสุดมันไปให้ได้เริ่มต้นใหม่นะครับปัญหาอุปสรรคของคุณก็จะค่อยๆค,คลี่คลายไป แก้ไขได้นะครับประมาณนี้เนาะการงานก็มีการเติบโตมีการพัฒนาหรือคุณอยากจะเปลี่ยนงานก็เปลี่ยนได้เพื่อที่จะได้การงานนประสบความสําเร็จมีการเติบโตมีกับพัฒนาที่ดีนะครับในเรื่องของการงานโดยเชพอะการค้าขายการติดต่อการซื้อขายกับต่างถิ่นแดนไกลจากต่างประเทศแบบเนี้ยจะค่อนข้างดีเป็นพิเศษนะครับกับในเรื่องของการงานเนาะการงานเนี่ยจะค่อยๆเติบโตไปแนวโน้มทิศทางที่ดีใครที่กาลังกังวลว่าธุรกิจของเราจะไปได้ไหมการเงินของเราจะ พอไหมสภาพคล่องในเรื่องของการเงินนั้นจะโอเคไหมเรามาดูในเรื่องของการเงินกันต่อเลยนะครับ7เหรียญกับสาไม้มันหมายถึงโอกาสดีๆที่คุณจะสร้างในเรื่องของการเงินเพื่อให้มีการเติบโตการพัฒนาที่ดีมีการต่อยอดมีการขยับขยายมีในเรื่องของการได้ส่วนแบ่งนะครับการตลาดมากขึ้นเพราะว่า8เหรียญมันหมายถึงการแบบ ทำอะไรแล้วจะได้รับผลตอบแทนที่ดีมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับงานยิ่งเยอะคุณก็ได้ยิ่งได้เงินเยอะมากขึ้นใครที่ทํางานประจําก็จะได้ OT แบบนี้เป็นต้นส่วนใครทําธุรกิจนะครับก็จะมีงานเข้ารัวๆ ทำให้ตัวคุณค่อนข้างเหนื่อยด้วยซ้นะานะระมัดระวังสุขภาพนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าคุณอาจจะแบบทํางานหามรุม่มหามค่าเนาะแปเหรียญเนี่ยมาแปลว่าคุณเนี่ยกำลังจะมีแนวโน้มของการเงินนั้นเติบโตพัฒนาที่ดีและคุณอาจจะมีการวางแผนในเรื่องของกลยุทธ์นะครับในเรื่องของการหาเงินเพิ่มเติบม,มากขึ้นนะมีไพ่แดดาบกับไพ่ อาจจะเป็นถือเหรียญเนี่ยแปลว่าคุณอาจจะอยากลงทุนในสินทรัพย์ทางเลือกก็ได้บางคนอาจจะลงในคริปโตเคอเรนซีบางคนอาจจะลงในอกองทุนรวมบางคนอาจจะลงในหุ้นนะครับเพื่อให้รับผลตอบแทนได้รับผลรีเทนกลับมาที่ดีดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าเอาเงินไปต่อยอดนะครับบอกเลยว่าคุณจะมีแนวโน้มของการเงินนั้นประสบความสําเร็จเพราะคุณกาลังวางแผนที่อยากจะเก็บเงินเด็กถือเหรียญแปลว่าการเก็บเงินเพระาะการเก็บออมแปลว่าการออมทรัพย์ นะครับส่วนอาศาัศวินถือเหรียญเปราว่าการมองการไกลการวางแผนในเรื่องของการเงินนั่นเองแล้วการเงินของคุณจะเติบโตถึง1ิบเหรียญเลยนะพัฒนาถึง1ิเหรียญเปราะว่าคุณมีโอกาสที่จะได้บ้านได้รถได้อสังหาริมทรัพย์นะได้เงินก้อนใหญ่เลยทีเดียวถ้าคุณนําเงินไปลงทุนในสินทรัพย์ที่ถูกต้องนะครับแต่ระมัดระวังนิดหนึ่งเพราะว่าชาวราศีตุลลักนณตุลอาจจะมีการกล้าได้กล้าเสียจนเกินไปมีไพ เดบิวเกิดขึ้นนะครับเดบิวเนี่ยปลว่ากก้าได้ก้าเสียก้าเสียงอาจจะทำให้ตัวคุณอะอาจจะยังดูเหมือนไม่ค่อยเขาเรียกว่ายังยังศึกษาไม่ดีพอก็ต้องศึกษาให้ดีพอก่อนนะครับเราค่อยอมีแน,นวโน้มทิศทางของการลงทุนที่ถูกต้องก่อนเพราะว่าช่องนี้รลรนรงให้คุณ อ,อมนะครับในกองทุนรวมก็ได้นะครับคริปโตเคอเรนซีก็ได้หรือเป็นหุ้นก็ได้ถ้าคุณเสี่ยงต่ำคุณก็ลองไปมองกองทุนรวมดูถ้าคุณเสี่ยงได้สูงหน่อยคุณก็ลองไปหุ้นหรือคริปโตเคอเรนซีก็ได้นะครับถ้าคุณชอบการแบบเขาเรียกว่าผันผัวหน่อยก็คริปโตเลยแบบนี้เป็นต้นนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจแต่ยังไม่รู้ว่าอยากจะเทรดที่กระดานไหนหรือมียังไม่มีความรู้ว่าจะทำยังไงเริ่มต้นยังไงเนี่ยลองปรึกษาออคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับผมจะมาตอบให้เท่าที่ตอบได้แล้วกันเนาะเพราะว่าผมก็เคยลงทุนอยู่ก็สามารถจีแนะแนวทางให้ได้บ้างนะครับก็ลองคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้นะครับว่าอยากจะเ,เริ่มต้นยังไงอะไรยังไงเนี่ยลอง ปรึกษาข้างล่างได้สำหรับคนที่สนใจนะครับในเรื่องของการเทรดคริปโตนะครับส่วนกองทุนกับหุ้นอันนี้ก็ได้แค่แนะนำเนาะประมาณนี้นะครับลองคอมเมนต์ไว้ข้างล่างดูมีโอกาสที่คุณจะเติบโตมีการเงินที่อุดมสมบูรณ์บางคนอาจจะข,ขายที่ขายทางได้ด้วยเช่นกันนะครับใครมีธุรกิจในเรื่องของการขายที่ดินเป็นนายหน้าต่างๆเนี้ยจะประสบความสําเร็จดีนะครับการเงินมีโอกาสเป็นก้อนนะเพราะสิบเหรียญเลยนะครับการเงินค่อนข้างดีเนาะ ทีนี้เรามาดูโชคลาบนะครับสาหรับชาวราศีตุลลัคนณะตุลจะมีโชคลาบอย่างไรกันบ้างพาไพ่ใบแรกของคุณนะครับได้ไพ่สี่ดาบไพ่ f o f pentacles นะครับแล้วก็ไพ่ s of s w o r d เนาะแสดงว่าสถานการณ์ของชาวตุลลัคนณะตุลค่อนข้างที่อยากจะลงทุนแต่ก็ดูกล้ากล้า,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 ากลัวแสดงว่าชาวตุลลัคนณะตุลเนี่ยอาจจะยังดูค่อยเหมือนกับยังดูไม่ค่อยชัดเจนเนาะมี s of s w o r d 2สองใบเลย อาจจะวางแผนกลยุทธ์อยู่นะครับหรือบางคนอาจจะดูนิ่งยังไม่กล้าลงทุนเพิ่มเติมรู้สึกว่าช่วงนี้พอตติดลบแดงเหลือเกินถูกไหมกลัวไม่ค่อยกล้าที่จะลงทุนมากสักเท่าไหร่คือใจจริงอยากหาเงินเพิ่มเติมนะในเรื่องของการที่อยากจะหาความมั่งคง,งของชีวิตเนี่ยจากให้ในออเนทาขึ้นแต่รู้สึกกลัวเพราะเคยบางคนลงทุนแล้วรู้สึกพอติดลบ รู้สึกเหมือนไม่ค่อยมั่นใจรู้สึกเหมือนแบบเฮ้ยจะไปต่อดีไหมเนี่ยทำไมมันรู้สึกเหมือนแบบมันมีพอร์ตแดงเนี่ยรู้สึกกลัวติดลบ5% 10%ติติดลบแล้วกลัวไม่กล้าที่จะลงทุนต่อกอดเงินเอาไว้อยู่นะครับประมาณนี้ยังไม่กล้า นะครับประมาณนี้ก็ได้สำหรับบางคนแต่บางคนอาจจะกล้าเลยแหละมีกลยุทธ์มีแผนการที่อยากจะลงนะครับมีอะไรที่อยากจะเพิ่มเติมตรงนี้เลยสำหรับบางคนนะเพราะเขามองเห็นช่องทางแล้วเนาะแปลว่าชาวตุลลัคนาตุลเนี่ยใครที่ยังรู้สึกกลัวลองศึกษาเพิ่มเติมดูนะครับส่วนใครที่มีกลยุทธ์แล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะมีโอกาสของการเหมือนกับเก็บได้มากขึ้นนะครับ ตอนนี้คุณอาจจะต้องพยายามไปศึกษาไปเรียนรู้ก่อนคุณอาจจะรู้สึกร้อนร้อนหนาวหนาวกับการลงทุนพอรู้สึกว่าเหมือนอาจจะมาผิดทางหรือเปล่าเฮ้ยพอร์ตแดงติดตัวแดงเยอะเหลือเกินนะหรือบางคนอาจจะรู้สึกเหมือนไม่ค่อยมั่นใจรู้สึกทุกใจแบบนี้เป็นต้นแต่อยากจะบอกว่าถ้าเกิดใครทุกใจเนี่ยลองปรับ m ม n d เ e ็ดูลองอเขาเรียกว่าทำ a s s e t allocation นะครับ อย่าลงทุนในสินทรัพย์ใดสินทรัพย์หนึ่งแบบร้อ์เซนตถ้าคุณจะลงในคริปโตคุณต้องประเมินความเสี่ยงก่อนถ้าคุณประเมินได้สูงแปละวะ่าคุณสามารถลง,ลงในคริปโตได้เยอะหน่อยแต่ยังไงก็ไม่ควรร้อ เพราะผมเห็นหลายคนนะลงทุนในคริปโตร้อซผมลงทุนเยอะมากในคริปโตนะแต่ไม่ได้ลงทุนร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมก็กระจายไปกองทุนรวมด้วยรู้ว่ากองทุนรวมนั้นอาจจะได้ผลตอบแทนที่น้อยแต่มันมั่นคงกว่าเสี่ยงน้อยกว่าเราจึงกระจายไปในการลงทุนตรงนั้นหรือบางคนอาจจะกระจายเป็นหุ้นได้ ด้วยเช่นกันแต่หุ้นเนี่ยผมไม่ค่อยมีเวลาในการไปเฝ้าตลาดดูตลาดหรือเจาะลายอุตสาหกรรมจึงทําให้ลงในคริปโตเยอะนิดนึงในกองทุนรวมเยอะนิดนึงหุ้นจะน้อยหน่อยแบบนี้เป็นต้นแล้วแต่สไตล์ของตัวคุณเองเราต้องไปเรียนรู้ต้องไปปรับก่อนว่า m มล์เซตของเราถูกกับอะไรและไม่ถูกกับอะไรอย่าเสี่ยงจนเกินไปบริหารความเสี่ยงกับในเรื่องของสินทรัพย์ด้วยนะครับส่วนลาบลอยเนี่ยค่อนข้างรู้สึกว่าจะน้อยนิดนึงนะ ราบรอยเนี่ยค่อนข้างหน่อยนิดนึงนะถ้าเป็นไปได้คืออาจจะเสียงเล็กๆน้อยๆพอนะอย่าเสียงเยอะจนเกินไปนะครับเพราะว่าจิตใต้สํเนึกของคุณเนี่ยได้เดวิลนะบางทีอาจจะกล้าเสียงเยอะแต่เสียงเยอะไปแล้วรู้สึกเหมือนไม่มั่นใจก็ได้เช่นกันดังนั้นรับความเสียงให้พอดีนิดนึงนะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ share, กดแชร์กดซับสไครต์กดติดตามกปลงใจกับช่องบูพยาด้วยนะครับขอบคุณครับ